สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ LaoKornNorn ในค่ำคืนที่เงียบสงัด เคยไหมครับ ที่คุณนอนอยู่ในห้องของคุณเอง ห้องที่ปิดหน้าต่างลั่นกลอนแน่นหนา แต่กลับรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่รอบตัว เสียงมันไม่ใช่เสียงที่ดัง แต่มันคือความเงียบที่ผิดปกติ ความเงียบที่หนักอึ่ง จนคุณแทบจะได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง และบางทีอาจจะได้ยินเสียงลมหายใจของสิ่งอื่นด้วย คืนนี้ LaoKornNorn จะพาทุกท่านไปสัมผัสกับเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาในเงามืด ตำนานที่ถูกกระซิบเล่าขานในหมู่โจรโบราณ ศาสตร์อาคมที่ว่ากันว่า สามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นเงามฤตยู เรื่องราวของวิชาลิงลมครับ
คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับการโจรกรรมที่เป็นไปไม่ได้ไหมครับ ลองจินตนาการถึงคฤหาสน์ของคหบดีใหญ่ในสมัยก่อน กำแพงสูงตระหง่าน ประตูลั่นดานหนาหนัก และมีคนยามเดินตรวจตราไม่เคยขาด ทรัพย์สินมีค่าถูกเก็บไว้ในห้องที่ลึกที่สุด ปลอดภัยที่สุด แต่แล้วในเช้าวันรุ่งขึ้น ทรัพย์สินนั้นก็อันตรธานหายไป ที่น่าขนหัวลุก มันไม่ได้อยู่ที่ของหายครับ แต่อยู่ที่ร่องรอยที่มันทิ้งไว้ หรือพูดให้ถูกก็คือ การไม่มีร่องรอย ประตูยังคงปิดสนิท หน้าต่างยังคงลงกลอนจากด้านใน กำแพงไม่มีร่องรอยการปีนป่าย ยามรักษาการก็ไม่เห็นหรือได้ยินสิ่งใดผิดปกติ มันเหมือนกับว่า อากาศได้พาทรัพย์สมบัตินั้นลอยหายไป นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความหวาดผวา ความหวาดผวาต่อสิ่งที่เรียกขานกันว่า วิชาลิงลม ในตำนานที่เล่าขานกันปากต่อปาก วิชาลิงลมไม่ใช่แค่การฝึกฝนร่างกายให้คล่องแคล่วว่องไว ไม่ใช่แค่การฝึกปีนป่ายเหมือนนักกายกรรม แต่มันคืออาคม ศาสตร์ลี้ลับที่ผสมผสานระหว่างการควบคุมร่างกาย และการเชื้อเชิญอะไรบางอย่างให้เข้ามาสถิตในตัว ผู้ที่ฝึกฝนวิชานี้ ว่ากันว่าร่างกายของพวกเขาจะเบา เบาจนแทบจะไร้น้ำหนัก พวกเขาสามารถไต่ไปตามขือคาของบ้าน ย่างก้าวไปบนหลังคาโดยไม่ทิ้งร่องเท้า หรือแม้แต่เคลื่อนที่ผ่านช่องลมเล็กๆ ที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถผ่านได้ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ในคืนเดือนมืด คุณนอนหลับอยู่ในเรือน อากาศรอบตัวคุณที่คุณคิดว่าปลอดภัย กลับมีผู้มาเยือนที่เคลื่อนไหวได้เร็วดุจสายลม ไร้สูญเสียงดุจเงา มันไม่ใช่แค่การขโมยของ แต่มันคือการล่วงล้ำ ความน่ากลัวของวิชาลิงลมในตำนานไม่ใช่การสูญเสียทรัพย์สิน แต่คือความรู้สึกที่ว่า พื้นที่ส่วนตัวของคุณ ห้องนอนของคุณ ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป มีเรื่องเล่าจากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ที่เคยอาศัยอยู่ในย่านเก่าแก่ พวกเขาเล่าว่าในสมัยปู่ย่า เคยมีกลุ่มโจรที่ใช้วิชานี้ออกอาละวาด แต่สิ่งที่พวกมันทำ มันน่าสะพรึงยิ่งกว่าการขโมยเงินทอง มีคืนหนึ่ง ในบ้านของขุนนางท่านหนึ่ง ข้าวของไม่ได้หายไปไหน แต่เมื่อตื่นขึ้นมา กลับพบว่าปิ่นปักผมที่ภรรยาของท่านเสียบไว้บนมวยผมขณะนอนหลับ หายไป ทั้งๆ ที่เธอนอนอยู่บนเตียง และสามีก็นอนอยู่ข้างๆ หรือในอีกตำนานหนึ่ง ว่ากันว่าผู้ใช้วิชาลิงลม สามารถหยิบบุหงาที่วางไว้ในโถแก้ว โดยที่ฝาโถยังคงปิดสนิท มันไม่ใช่การใช้กำลัง แต่มันคือการเคลื่อนไหวที่เหนือจริง บรรยากาศในยุคสมัยนั้น ลองนึกดูสิครับ เมื่อตะวันลับขอบฟ้า ความมืดไม่ได้นำมาแค่ความเงียบ แต่นำความหวาดระแวงมาด้วย เสียงกิ่งไม้ไหว เสียงลมที่พัดผ่านช่องหน้าต่าง ทุกเสียงอาจไม่ใช่เสียงจากธรรมชาติ อาจเป็นเสียงย่างก้าวของผู้ที่ฝึกฝนวิชาลิงลม
คำถามคือ พลังที่น่าสะพรึงเช่นนี้ มันมีที่มาอย่างไร แน่นอนครับ ศาสตร์อาคมย่อมไม่ได้มาโดยง่าย และมักจะต้องแลกด้วยบางสิ่งเสมอ ตำนานเกี่ยวกับวิชาลิงลม มักจะผูกพันกับป่าและสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่คนไทยเราคุ้นหูกันในชื่อ ลิงลม หรือนางอาย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ลิงลมที่เราเห็นในสารคดี ที่เคลื่อนไหวเชื่องช้า ดูขี้อาย นั่นอาจเป็นเพียงภาพภายนอก ในโลกของไสยเวท ลิงลมถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่มีอาถรรพ์ มันเคลื่อนไหวในความมืด ดวงตาของมันมองเห็นในสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น การเคลื่อนไหวของมันแม้จะช้า แต่ก็เงียบกริบ มันสามารถเกาะกิ่งไม้ได้นานเป็นวัน โดยที่ไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น ศาสตร์แห่งวิชาลิงลม ว่ากันว่าคือการยืม หรืออาจจะใช้คำว่า ขโมย คุณสมบัติเหล่านี้มาจากจิตวิญญาณของพงไพร กระบวนการฝึกฝนไม่ใช่สิ่งที่จะเล่ากันได้อย่างโจ่งแจ้ง เพราะมันเกี่ยวข้องกับพิธีกรรม ลองจินตนาการถึงป่าช้าในคืนเดือนแรม สถานที่ที่คนตายกับคนเป็นอยู่ใกล้กันมากที่สุด ผู้ที่ต้องการฝึกวิชานี้จะต้องทำพิธีไหว้ครู แต่ครูของพวกเขาอาจไม่ใช่ร่างเนื้อ ว่ากันว่าพวกเขาต้องนำเครื่องเซ่นไปบูชาดวงวิญญาณของลิงลมที่ตายโหง หรืออาจจะเป็นพรายที่สถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ พวกเขาต้องสวดคาถา คาถาที่ไม่ได้มีไว้เพื่อความเป็นสิริมงคล แต่เป็นคาถาที่ใช้เปิดทาง เปิดรับให้สิ่งลี้ลับเข้ามาสิงสู่ ว่ากันว่าเมื่อพิธีกรรมสำเร็จ ร่างกายของผู้ฝึกจะเริ่มเปลี่ยนไป ประสาทสัมผัสจะไวขึ้น โดยเฉพาะในยามค่ำคืน พวกเขาจะได้ยินเสียงที่ไกลออกไป มองเห็นในความมืดได้ชัดเจนกว่าคนทั่วไป และที่สำคัญที่สุด ร่างกายจะเบา แต่ความเบานี้มันมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย มีเรื่องเล่าถึงชายคนหนึ่งที่หมกมุ่นกับการฝึกวิชานี้ เขาท่องคาถา ทำพิธี จนในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ เขาเคลื่อนไหวได้ว่องไว ปีนกำแพงสูงได้ราวกับเดินบนพื้นดิน เขาเข้าไปในสถานที่ที่ไม่มีใครเคยเข้าได้ แต่ยิ่งใช้มันมากเท่าไหร่ ตัวตนของเขาก็ยิ่งจางหายไป เพื่อนบ้านเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ เขาเริ่มเก็บตัวออกมาเฉพาะตอนกลางคืน ดวงตาของเขาว่ากันว่ามันวาว เหมือนดวงตาของสัตว์ป่า เขาเริ่มพูดน้อยลง แต่กลับส่งเสียงแปลกๆ ในลำคอ เสียงคล้ายกับเสียงร้องของลิงลม และที่น่ากลัวที่สุดคือการเคลื่อนไหวของเขา แม้ในยามกลางวัน เวลาที่เขาเดิน มันดูไม่เหมือนคน ข้อต่อ แขนขา มันบิดงอ เคลื่อนไหวในท่าทางที่ผิดธรรมชาติ ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว พวกเขาเชื่อว่า ผีลิงลมได้เอาวิญญาณของเขาไปแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาก็หายตัวไป ไม่มีใครพบเขาอีกเลย แต่บางคืนที่เงียบสงัด ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ป่าช้า ยังคงได้ยินเสียง เสียงที่เหมือนคนกำลังปีนป่ายอยู่บนหลังคา พร้อมกับเสียงร้องที่ฟังดูไม่ใช่มนุษย์ นี่คืออาถรรพ์ของวิชา ศาสตร์ที่ไม่ได้ยกมนุษย์ให้สูงขึ้น แต่ดึงมนุษย์ให้ลงต่ำ สู่ความเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรืออาจจะเป็นวิญญาณที่ถูกกักขัง
แน่นอนครับ เรื่องราวที่ผมเล่ามาทั้งหมด มันคือตำนาน คือเรื่องเล่าขาน ในโลกยุคปัจจุบันที่เรามีกล้องวงจรปิด มีระบบรักษาความปลอดภัย เรื่องราวของวิชาลิงลมอาจฟังดูเหมือนนิทาน หรือเรื่องในหนังกำลังภายใน แต่คุณแน่ใจเหรอครับ ว่าอาคม ความเชื่อ และสิ่งลี้ลับได้หายไปจากโลกนี้แล้วจริงๆ ในทุกวันนี้ยังคงมีการโจรกรรมที่แปลกประหลาดเกิดขึ้น การลักลอบที่แม้แต่ระบบรักษาความปลอดภัยที่ทันสมัยที่สุดก็ยังจับไม่ได้ แน่นอนเราอาจจะอธิบายมันด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ว่าเป็นฝีมือของนักย่องเบาที่ฝึกฝนมาอย่างดี เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่ในมุมหนึ่งของสังคม ในเงามืดที่แสงไฟส่องไปไม่ถึง ความโลภของมนุษย์ไม่เคยจางหายไปไหน และตราบใดที่ความโลภยังอยู่ ความพยายามที่จะลัดทาง ที่จะไขว่คว้าพลังที่เหนือธรรมชาติ ก็ย่อมยังคงอยู่ วิชาลิงลมอาจไม่ได้หายไปไหน มันอาจจะแค่เปลี่ยนรูปแบบ มันอาจไม่ได้อยู่ในป่าช้า แต่อาจอยู่ในจิตใจที่มืดมิดของคนที่ยอมทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ หรือบางที มันอาจจะยังคงอยู่ในรูปแบบเดิม เสียงที่คุณได้ยินบนหลังคาบ้านตอนตี 3คุณคิดว่ามันเป็นแค่เสียงกิ่งไม้หรือเสียงแมว แต่คุณเคยคิดบ้างไหมครับว่า มันอาจจะเป็นอย่างอื่น บางสิ่งที่เบาจนแทบไร้น้ำหนัก บางสิ่งที่ว่องไวจนตาคุณมองไม่ทัน และบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับ ลองฟังให้ดีๆ นะครับ เสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างห้องคุณ มันเป็นแค่ลมจริงๆ หรือเปล่า คุณล่ะครับ คิดว่าวิชาลิงลมมีจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงกุศโลบายที่คนโบราณแต่งขึ้นเพื่อขู่โจร และถ้าหากคุณสามารถมีพลังนี้ได้ คุณจะยอมแลกกับสิ่งที่คุณอาจจะต้องสูญเสียไปหรือเปล่า สำหรับคืนนี้ เวลาของ LaoKornNorn ก็หมดลงแล้ว อยากให้เราทำเรื่องอะไรต่อ หรือมีตำนานลี้ลับเรื่องไหนที่อยากฟัง คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ และอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน LaoKornNorn ด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ปิดไฟ และขอให้ฝันดีครับ